สิ่งที่ทำให้คนบางกลุ่มบางพลังงานหมั่นไส้คุณ อ่า มาดูกัน โคชชิ่งพอนรี่นะ โค้ชสร้างแรงบันดาลใจ โค้ชอ่านไพ่ โค้ชปลดล็อก จิตวิญญาณ งานเดียวของโค้ชพอนรี่เนาะ บอกต่อและถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิต <coughs> พลังงานคุณมาดูพลังงานนี้เนาะ อ่า ใครที่ชอบดื่มไวน์นะจ๊ะ อ่า Shake hand Shake your hands I am I like drinking wine งานบนโลกนี้ของคุณ Inspiration ด้วย Be yourself การเป็นตัวเองค่ะ การเป็นโค้ช Inspiration นั้นเราไม่ใช่การอยู่ในกรอบ หรือต้องไปเดินตามใคร <coughs> สิ่งที่ทำให้คนหมั่นไส้คุณค่ะ <laughs> แค่อิจฉาริษยาอาจจะแบบว่าไม่เพียงพอ ใช้คำว่าหมั่นไส้ไปเลย อ่า พลังงานหลัก หมั่นไส้กันไปเลยจ้า ไพ่เดอะซันหกไม้ก็หมั่นไส้สิคะ ดูตัวตนเธอสิ ก็แซ่บอ่ะ เซ็กซี่ค่ะ เดอะซันตัวจริงเสียงจริงเซ็กซี่นะคะ มีไฟแรงสูง มี passion มาก ฮ่า ชีวิตช่วงนี้อิสระ happy enjoy happy fun ค่ะ อย่างที่บอกแหละ หกไม้ค่ะ อ่า อะไรก็ตามที่เคยต่อสู้มาก่อนหน้านี้ แม้กระทั่ง แค่จะเป็นตัวเอง ยังยาก อ่า ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเองแล้วง่ายนะคะ ยิ่งเป็นตัวเองยิ่งยากค่ะ เออ เจอแรงต้านเยอะแยะมากมาย เพราะคนกลุ่มนั้น เขาไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ อ่า เขายังมีความเชื่อเก่าๆ อ่า หรือการต้องการการยินยอมยอมรับการเป็นตัวเองของสังคมชุมชนบางอย่าง แต่คุณไม่ใช่ อ่า เดอะซันเป็นอิสระ รันราแฮปปี้ค่ะ ช่วงนี้ มีความสุขแต่งตัวอย่างที่ตัวเองอยากแต่ง อยู่ในที่ตัวเองอยากอยู่ ถ้าไม่อยู่ก็ say goodbye แค่นั้นคือตัวตน และนั่นแหละทำให้คุณถูก ถูกหมั่นไส้จ้ะ อ่า หกไม้แล้วก็เดอะซัน ไพ่เจ็ดเหรียญ <coughs> ไพ่ห้าถ้วย ทำไมคนกลุ่มนี้เขาเป็นคนที่ผิดหวังค่ะ คนกลุ่มนี้เขาเป็นคนที่ไร้ซึ่งความสุขค่ะ เขาไม่สามารถมีความสุขได้เหมือนคุณ คุณนี่แบบ enjoy every ทุกๆ moment enjoy every time ค่ะ enjoy your life เออ เพลงนี้แหละประมาณนี้ แต่คนกลุ่มนี้ห้าถ้วยเก้าดาบคือคนที่ผิดหวังเสียใจ อ่า ไม่มีความสุขกับชีวิต อ่า พลังงานของคนที่มีความเจ็บความป่วย พลังงานของคนที่นอนสม ดังนั้นคนกลุ่มนี้เขาแน่นอนค่ะ เขาไม่มีความสุข บางคนก็มีความทุกข์ทางใจค่อนข้างมาก อ่า คนกลุ่มนี้ ห้าถ้วย เก้าดาบ ทำไมเขาถึงหมั่นไส้คุณ อ่า ไพ่ไฮโรแฟนออกมา จริงๆคุณเป็นคนที่คร่ำครึและหัวโบราณนะ บางคนเนี่ยความรู้เยอะความรู้มาก เออ บางคนแบบมีความเป็นครูอาจารย์ บางครั้งชอบสอน ความรู้เยอะ บางครั้งเขาก็คิดว่าคุณน่ะอวดรู้ บางครั้งเขาก็คิดว่าคุณน่ะ โอ๊ย รู้อะไรเยอะแยะมากมาย รู้เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย หรือด้วยความที่บุคลิกคุณนะคะ บุคลิกข้างนอกคุณอย่างนี้ค่ะ ซันค่ะ อ่า สวยแซ่บนะคะ มีเสน่ห์ เป็นตัวของตัวเอง มาดมั่น สาวมั่น มั่นใจมาก แต่ไฮโลแฟนคือข้างในคือคร่ำครึ หัวโบราณ ความรู้ปรัชญงปรัชญา มาเถอะค่ะ มาถกกับเธอเถอะค่ะ ก็เลยโดนหมั่นไส้นะคะ คิงดาบค่ะ อ่า เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนชัดเจนเด็ดขาด <coughs> ไม่ค่อยแบบ เอ่อ ยืดหยุ่นกับใคร บางคนค่อนข้างปากจัดปากแรง ยิ่งถ้าเป็นผู้ชายคือเขาเรียกว่าปาก อ่า ถ้าเป็นผู้ชายนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบว่า ปากร้ายๆหน่อย อ่า ปากร้ายๆหน่อย ทำไมถึงโดนหมั่นไส้อ่ะ อ่า ทำไมถึงโดนหมั่นไส้ เก้าไม้ ทำไมจ๊ะ เออ คนคนนี้เขาเคยเป็นคู่แข่งคุณ อ่า Page of Pentacles แล้วเขาก็แพ้ราบคาบค่ะ เขาเคยคู่เป็นคู่แข่งในเรื่องของจุดยืนทางออนไลน์ สาธารณะโซเชียลบางอย่าง อ่า เป็นคนที่บางคนเนี่ยมี มีตัวตนมีชื่อเสียงเหมือนกันนะ แต่เขาแพ้ให้กับคุณไง อ่า เก้าไม้เห็นไหม เขาแพ้ราบคาบให้กับคุณค่ะ อ่า คุณได้จุดยืนตรงนี้ คุณได้พื้นที่สื่อชุมชน โลกออนไลน์สาธารณะค่ะ เขาก็เลยหมั่นไส้หนึ่งเหรียญเห็นไหม คุณคือคนที่ถูกเลือกในจุดยืนนี้ค่ะ เออ ในจุดยืนแห่งการอะไร การเป็นตัวเองค่ะ อ่า สร้างแรงบันดาลใจ อ่า ด้วยการเป็นตัวเองค่ะ อ่า บางคนก็คือว่า อ่า กำลังจะมีสามีหล่อรวยเข้ามาเนาะ ก็โดนหมั่นไส้นิดนึงอ่ะ ไพ่สี่ไม้ อ่า แล้วก็สองถ้วยค่ะ มีบางคนนะที่ความรักถูกเลือกสมหวังได้แฟนหล่อรวย เปล่ำมาก สี่ไม้ อ่า สองถ้วยถูกรักและถูกเลือก ดังนั้นก็เลยถูกหมั่นไส้ แต่ว่าก็มีบางกลุ่มที่เขาไม่ได้ถูกรักและเขาก็ไม่ได้ถูกเลือก เขาก็เลยผิดหวังอกหักไปแล้วก็หมั่นไส้คุณค่ะ อ่า พลังงานชัดเจนเนาะ <coughs> หกเหรียญ ทำไมหมั่นไส้เนี่ย เห็นไหม ไพ่หกเหรียญคือการให้ การให้ <coughs> จิตใจดีมาก ไพ่หกเหรียญการให้ การสอน การแบ่งปัน คุณเป็นคนที่มีความรู้และได้รับการยอมรับจากคนบางกลุ่มในเรื่องของความรู้ ในการสอน ในการให้ ในการโค้ช inspiration ดังนั้นค่ะ คนกลุ่มนี้เขาก็เลยหมั่นไส้คุณ อ่า เพราะว่า อ่า ครั้งหนึ่งฉันเคยได้จุดยืนตรงนี้ อ่า นึกถึงเพลงนี้ไหม ครั้งหนึ่งฉันเคยได้จุดยืนตรงนี้น่ะ เออ ครั้งหนึ่งฉันเคยแบบใครๆก็เคารพฉัน ใครๆก็ชอบฉัน ใครๆก็ยอมรับฉัน ณ วันนี้เธอมาแย่งจุดยืนตรงนี้ฉัน เธอมายืนแทนแทนที่ฉัน โอเคปะ เขาก็เลยหมั่นไส้ ประมาณนี้ อ่า คุณได้เลือก ได้รับเลือก อ่า ได้รับเลือกค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ คนที่ทำอะไรลับหลังเนาะ อ่า คนกลุ่มนี้คือคนที่ทำอะไรลับๆในการ discredit คุณลับๆ ไม่ให้คุณรู้ ไม่ให้คุณเห็น อ่า พลังงานแบบลี้ลับ พลังงานแบบลับมาก พลังงานลับจนคุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนกลุ่มนี้คือใคร อ่า ที่มาแบบคอย discredit คุณ อ่า ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ห้าถ้วย <coughs> คนกลุ่มนี้เด็กกว่าคุณมากค่ะ Page of Cups กลับหัว พลังงานเขาเด็กกว่าคุณมาก อ่า ไม่ว่าจะอายุหรือวุฒิภาวะ <coughs> แปดไม้ อ่า ทำไมเขาหมั่นไส้คุณเป็นคนพูดเก่ง พูดเก่ง พูดเป็น มีทักษะการเจรจาการสื่อสาร บางคนพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง พูดอะไรก็เงินวิ่งเข้าหา พูดอะไรคนก็เชื่อถือศรัทธาเคารพ อ่า พลังงานสายโค้ชครูอาจารย์ อ่า สายโค้ชครูอาจารย์ สายสอนสายให้ สายสร้างแรงบันดาลใจ สาย inspiration ทำไมหมั่นไส้คุณ แปดดาบ อ่า แล้วก็ ควีนดาบ และ Temperance ทำไมหมั่นไส้คุณคะ ควีนดาบออกมา เป็นคนมีอำนาจเนาะ เป็นคนที่แบบว่า มั่นใจในตัวเองอ่ะ อ่า แม้ว่าจะถูกต่อต้าน คนไม่ชอบ แต่ก็ยังแบบว่า เอ่อ สามารถยืนหยัดอยู่ได้นะ ประมาณว่าแบบ โอ๊ย ฉันทั้งเกลียดเธอขนาดนี้ ฉันหมั่นไส้เธอขนาดนี้ ฉัน discredit เธอขนาดนี้ เธอยังมีหน้ายืนอยู่อีก เธอยังมีหน้ายืนอยู่ได้อีกเหรอ ในจุดยืนของสาธารณะเนี่ย ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ <laughs> ฉัน discredit เธอขนาดนี้แล้ว เธอยังสามารถยืนหยัดอยู่ ก็กระดูกคนละเบอร์นะคะ แปดเหรียญ อ่า ไพ่แปดเหรียญ ทำไมเขาหมั่นไส้ คุณเป็นคนเก่งเนาะ มีทักษะ มีทักษะที่จับต้องได้จริงๆ เออ ทักษะคุณผลิตเงินได้ ผลิตเงินผลิตทองได้ค่ะ อ่า ทักษะนี้ผลิตเงินผลิตทองได้ แต่พวกเขาอาจจะ อ่า สิบเหรียญค่ะ ทำไมถึงถูกหมั่นไส้ล่ะ ก็สิบเหรียญไง อ่า มีความมั่นคง มีรากฐานที่ดี เจ็ดถ้วยแล้วก็กงล้อแห่งโชคชะตา มีความเป็นอาจารย์จริงๆเนาะ พลังงานนี้ ไพ่หกดาบ คนที่คุณแบบว่าหันหลังออกมาจากพวกเขาแล้วอะ ไม่สนใจไม่แยแสไม่เอาแล้ว อ่า คนกลุ่มนี้ก็เลยหมั่นไส้เพราะว่าไม่มีเขาพวกเขา พวกคุณก็ยังชีวิตดีอยู่ โอเคปะ อ่า ไม่มีเขาเราก็ยังชีวิตดีอยู่ มีความสุขอยู่ กินได้นอนหลับกินดีอยู่ดี ประมาณนี้ค่ะ